ตั้งมาไกลบ้านเยอะแล้วเนี่ยยังใช้ได้ใครที่ได้มาตอนแรกแบบเราเนี่ยเชื่อมต่อแล้วมันก็มีปัญหา
อุปกรณ์แบบแต่งบ้านแต่งสวน
แจกกล้อง เจ็ดสิบ mai X สองร้อย ท้ายคลิปเลย
เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งไฟ Solar Cell นะครับผมตัวนี้ซื้อมาบอกว่าหนึ่งแถมหนึ่งนะแต่มันขายเป็นแพ็คคู่เราแกะกล่องเรียบร้อยถ้าเกิดว่าตอนยังไม่แกะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่ะก็จะเป็นรูปเพชรตรงนี้มันจะติดเองนะถ้าเกิดว่าเนี่ยเราเอามือไปบังมันจะเป็น Solar Cell ด้านบนสองร้อยเก้าสิบบาทได้สองอันก็ตกประมาณอันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมถ้าเกิดว่าราคาตอนนี้อาจจะลองไปดูลิงก์ใต้คลิปนะใช้งานก็ง่ายมากๆสามารถดึงออกมาแล้วก็แกะสลักเพื่อทำการใช้หรือว่าเชื่อมต่อถ่านตัวโคมไฟนั่นเองนะนี่ถ้าเกิดว่าตอนกลางคืนเนี่ยยิ่งมืดยิ่งสว่างนะครับผมเดี๋ยวเราให้ดูคลิปตอนที่แบบปิดไฟอันนี้จะปิดดวงอาทิตย์ก็ไม่ได้เอ้ยชุบนี่ก็จะเป็นประมาณนี้มันก็จะเป็นตัว rechargeable battery หนึ่งจุดสอง โวลต์ สองตัวนั่นเองนะครับผม แอล อี ดี ของเขาแล้วก็ใส่เข้าไปเนี่ยมันจะแน่นหนานิดนึงนะเพราะว่ามันกันน้ำอันนี้เป็นตัว Solar Cell นะจะอยู่ด้านบนอันนี้เราซื้อจากร้านมอหรือว่าร้านทางการนะเวลามีปัญหาหรือว่ากลัวของเทียมอะไรเงี้ยก็แนะนำให้ซื้อจากร้านมออาจจะราคาแพงกว่านิดนึงห้าสิบบาทหกสิบบาทแต่ก็ตีของแท้แล้วก็เปลี่ยนคืนได้เลยนะถ้าเกิดว่าเราไม่พอใจหรือว่าสินค้าเนี่ยมีปัญหาเนาะมันก็จะเคลมได้ง่ายมากๆเราไปติดตั้งกันหน่อยดีกว่าภายในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีตัวพุกกับสกรูมาให้ด้วยเราติดตั้งไปแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวเราจะติดตั้งอีกสามตัวนะนี่ตรงนู้นก็ทำการ mark เอาไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอเอาอาวุธก่อนไปตรงนี้ก็จะเป็นที่เราติดไปเรียบร้อยนะนี่ตอนกลางคืนดูไม่สว่างใช่ไหมเพราะมันยังมีไฟอยู่แต่ตอนมืดเนี่ยโคตรสว่างเลยตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอามือไปป้องมันก็จะทำงานเพราะมันมีตัวจับแสงด้านบน Solar Cell นะมันพอดีเลยไม่คิดว่าจะพอดีขนาดนี้ <laughs> เดี๋ยวเราก็มาติดตั้งกันหน่อยไป โอเคก็จะประมาณนี้ก็จะได้เรียบร้อยถ้าเกิดว่าไม่มีไฟนะก็จะสว่างขึ้นมาเลยนะครับผมตอนคืนเนี่ยน่าจะสวยแบบในคลิปเลยนะอันนี้มันจะเป็นน็อตกับสกรูเนี่ยหรือว่าน็อตกับฮุกก็จะที่เขาให้มานะด้านหลังเนี่ยมันก็สวมไปได้เลยง่ายๆหรือว่าแบบชิวๆก็แปะกาว สาม เอ็ม ไปได้เลยนะด้านบนด้านล่างแปะกาวตะปูอ่ะมันจะแน่นมากๆเลยกาวตะปูได้นะเดี๋ยวก็จะมีติดตั้งตัวโคมไฟแล้วก็จะมีแอร์ใช้ Solar Cell ด้วยยังนะครับผมมีแอร์ Solar Cell ด้วยนะฮะเดี๋ยวนี้เราอาจจะต้องรอแบตเตอรี่มันถูกลงกว่านี้หน่อยจริงๆก็อยากจะติด Solar Cell นะด้านบนเนี่ยจะเป็นนอร์ดิกสมัยใหม่ในส่วนของตัวไฟเนี่ยราคาก็เกือบเกือบสามร้อยได้สองอันอันละหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าบาทร้านมออันนี้แน่นอนการันตีได้เลยส่วนลิงก์สินค้าเนี่ยก็จะอยู่ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับผมตัวที่เราเอามาติดวันนี้ใช่ไหมจะเป็น Wi-Fi extension นะครับผมก็จะติดกับตัวกล้อง Solar Cell นะอันนี้เดี๋ยวจะไปติดกับตรงนู้นเลยมันจะเป็นแทงน้ำแล้วก็ยิงเข้ามาได้เลยนะผมเอ้ยทำไมมันไกลจังเลยก็คือเรามีตัวมี เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย ขยายสัญญาณไว้ตรงนู้นนั่นเองนะครับผม
มาดูของภายในกล่องกันหน่อย อันนี้เราก็เอาไปใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะ แต่ไม่ได้ติดตั้งจริงจังสักที วันนี้จะมาลองให้ดูกัน ก็นี่มีตัว solar panel นะครับผม แล้วก็ตัวกล้อง อันนี้ มันจะเป็นพลาสติกใช่ไหมถ้าเกิดว่าโดนแดดเนี่ยมันก็จะเหลืองประมาณนี้เลย มีพวกสกรูให้พร้อม แล้วก็มีขายึดกล้องด้วย อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างภายในแอปของเขานะ ดูผ่านกล้องก็โคตรชัดเลยใช่ไหมการใช้งานง่ายมากเหมือนกล้องอัจฉริยะทั่วไปเลยคุยผ่านหรือว่าดูตอนกลางคืนใช้ motion อะไรอย่างนี้เนาะ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของไฮไลท์ข้างกล่องเนาะ ไม่ต้องเดินสายไฟเลยเพราะว่าใช้ solar power นั่นเอง ก็เนื่องด้วยตัวนี้มันมี night mode ใช่ไหมตอนกลางคืนเขาก็จะเปิดมาให้อัตโนมัติเลย แต่ไม่มีแฟลชนะนี่จะเป็นไฟอินฟราเรดแบบนี้สามารถดูตอนกลางคืนเป็นแบบขาวดำได้ไม่มีปัญหา นี่ขนาดเราตั้งมาไกลบ้านเยอะแล้วเนี่ยยังใช้ได้ไม่มีปัญหานะ ก็เราใช้เป็นMi AC หนึ่งพันสองร้อยช่วยเนาะเดี๋ยวไปดูกัน สุดท้ายก็ไม่ได้เอาขาตั้งมายึดเหมือนเดิม อันนี้ก็รับแสงได้เลยนะ สุดยอดและนี่ก็จะเป็นอีกอุปกรณ์ที่เรามาติดตั้งนั่นเอง ตอนนี้มันราคาถูกมากแล้วนะ เหลือ ห้าร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาทเองเวอร์ชัน global ด้วย ก็รุ่นนี้มันต่างจากรุ่นก่อนยังไงใช่ไหมมันรองรับ ห้าจี ตัวรุ่นก่อนเนี่ย Wi-Fi Transmission Rate มันจะอยู่ที่ สามร้อย เมกะไบต์ per second ส่วนตัวเนี้ย หนึ่งพันสองร้อย เลยนะ ก็ตามชื่อรุ่นเลย แล้วก็มี ดับเบิลยู พี เอส Function ก็จะเป็นการเข้ารหัสของสัญญาณ Wi-Fi นั่นเอง แล้วก็มีพอร์ตอินเทอร์เน็ตด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครสัญญาณไม่เสถียรหรือว่าอยากจะได้แรงๆ แบบปล่อยมาสุดๆ เนี่ย ก็เอาสายแลนมาเสียบตรงตูดได้เลย มีฟังก์ชัน Smart Link ถ้าเกิดว่า สองจุดสี่ หรือว่า ห้าจี เนี่ยมันหลุดไปมันก็จะเชื่อมต่ออีกอันนึงให้อัตโนมัตินะ สีน้ำเงินขึ้นมา สอง จุดแบบนี้ก็ปกติดี มี indicator หน้าตัวเครื่องด้วยสามารถเปิดปิดได้ ถ้าเกิดไม่อยากจะให้มันกวนตา อันนี้ก็ใช้งานผ่านแอป Mijia หรือว่า Mi Home ได้เลยนะ ค่อนข้างสะดวกสบาย ใครที่ได้มาตอนแรกแบบเราเนี่ยเชื่อมต่อแล้วมันก็มีปัญหาเชื่อมไม่ได้ใช่ไหมอย่าเพิ่งเชื่อม ห้าจี นะ ให้ลองเชื่อมจาก สองจุดสี่จี ก่อนภายในแอปของเขาเนาะ มาดูการใช้งานจริงตอนกลางคืนกันบ้างดีกว่า นี่ อันนี้จะเป็นไฟข้างตัวบ้านของเรานะ ค่อนข้างสว่างเลย มีทั้งแบบฉายขึ้นแล้วก็ฉายลงแล้วก็จะเป็นตัว Solar Cell ที่เราเพิ่งติดไปนะ ตัวเนี้ยมันจะใช้ได้ถึงประมาณตีสี่ตีห้านะ แล้วมันจะค่อยๆดับลงไป แล้วพวกระบบไฟเนี่ยเราก็เดินเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว มาดูภายในตัวบ้านกันหน่อยดีกว่า อันนี้จะเป็นไฟปกติทั่วไปหมดเลยนะ เราเปลี่ยนแค่พวกตัว Smart Switch พวกนี้เอาไว้คุมพวกหลอดไฟ มันจะได้ไม่ต้องมาเปลี่ยนแต่ละหลอดเนาะ อันเนี้ยมันก็คุมผ่านตัวแอปได้เลย แนะนำพวก Zigbee นะ มันจะเร็วแล้วก็ไม่เปลืองรบกวนสัญญาณ Wi-Fi
ก็อย่าลืมติดตามอุปกรณ์ smart home แล้วก็อุปกรณ์แบบแต่งบ้านแต่งสวน
มาถึงคิวแจกของนี่โคตรล้ำเลยกล้องติดรถยนต์ เจ็ดสิบ mai Dash Cam Omni X สองร้อย รุ่นล่าสุดเลย อันนี้ก็จะหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะ มี emoticon ฟังก์ชันเยอะมาก นี่ สั่งงานด้วยเสียงได้นะ ให้ถ่าย vlog ก็ได้ด้วย
Get ready to say hi to the camera.
อีกฟังก์ชันเด่นก็จะเป็น เอ ไอ Human Detect นั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครมาใกล้รถเขาก็จะแจ้งเตือนมาเลย เป็นไงสุดล้ำเลยแถมตัวกล้องเนี่ยก็ยังรองรับ จี พี เอส เอาไว้ระบุสถานที่ของรถได้ด้วยนะเขาก็จะมีบันทึกวิดีโอไว้ล่วงหน้าสองวินาทีด้วยนะแล้วก็สามารถเปิด Time Lapse ได้มีแจ้งเตือนรถออกนอกเลน
Lane departure. Caution, front car.
ภาพเนี่ยจะคมชัด หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมนะ กติกาการแจกง่ายๆเลยสำหรับ Subscriber แน่นอนกดติดตามช่องก่อนนะ เพียงกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาด้านล่างว่าชอบอะไรสำหรับฟังก์ชันของเจ้าตัว เจ็ดสิบ mai X สองร้อย สำหรับผู้โชคดีเนี่ยเราก็จะสุ่มมาภายใน เจ็ด วันหลังจากคลิปนี้ออนนะ
ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย